สวัสดีผู้บัญชาการ วันนี้มาโคจะมาแนะนำระบบอาวุธใน Metal Slug Awakening อาวุธมักจะทำให้วียนหัว เช่นปืน Flame Shot วงแหวนแห่งไฟสร้าง damage สูง มีปืน Saw Launcher ด้วย เปิดเกียร์เพื่อหันศัตรู อาวุธที่หลากหลายเช่นนี้ ควรเลือกอย่างไร ตามมาโคเลย เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความไม่มั่นใจมาจากเราแกร่งไม่พอ และอยากขจัดความกลัว ต้องใช้ Heavy Machine Gun ที่มือใหม่ทุกคนควรมีอารมณ์สูงเป็นพิเศษ อัตราการยิง ระยะยิงปานกลาง ช่วยผู้บัญชาการกวาดสิ่งกีดขวางข้างหน้าให้หมด ปังปัง ปัง
แกยิงด้วยกระบอกปืนสีแดงที่ลุกเป็นไฟ คุณเคยเห็นสิ่งนี้ไหมผู้บัญชาการ นี่คือหนึ่งในปืนมีอาวุธสูงที่สุดในเกม ยังมีระยะที่ยาวมากอีกด้วย ด้วยพลังดังกล่าว ศัตรูจะระเหยหายไปในพริบตา ดูที่ความเร็วนี้ ยูเซนโบลต์ยังไม่เร็วเท่ามัน ต่อไป
มาดู Freeze Gun กัน เป็นปืนเดียวในเกม กับความสามารถสร้างสถานะแช่แข็ง มีอีกชื่อว่าเครื่องทำน้ำแข็ง แม้ว่าระยะการยิงจะค่อนข้างใกล้แต่อัตราการยิงนั้นเร็วมาก หากคุณพบเป้าหมายที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ติดตั้งปืนน้ำแข็งนี้ สามารถทำให้พวกเขาสงบลงได้อย่างรวดเร็ว Freeze จะเย็นเกินไป มาเปลี่ยนเป็นของร้อนกันดีกว่า Flame Shot ระยะการยิงปานกลาง Power อัตราการยิงก็ดีเช่นกัน เมื่อโจมตีก็จะยิงไฟออกมา ไฟจะลุกลามใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ความเสียหายก็จะสูงขึ้นด้วย ความรู้สึกของน้ำแข็งและไฟที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน จะทำให้เขาประทับใจไม่รู้ลืมไปตลอดชีวิต ต่อไปจะเป็น Heavy Sniper Rifle เหมือนนกเหยี่ยวสยายปีก ระยะการยิงไกลสุดหน้าจอ คุณสมบัติเพิ่มเติม การเจาะเกราะของไรเฟิลยิงทะลุ1ช็อตทำให้ผู้บัญชาการตื่นเต้นจนวางโทรศัพท์ไม่ลง จุดนี้จะมีพบมาถาม ปืนไหนเหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด
Combo Shotgun นี่คือคำตอบสำหรับคำถามนี้ พลังงานสูงหนึ่งนัดคือตายทันที ดูความเร็วในการหายตัวไปของศัตรู คุณจะเข้าใจ พอบอรู้สึกยังไงบ้าง เรียนรู้ต่อไปบสุกสามนัด เครื่องทำเมฆเห็ด เป็นพระเจ้าของปืนทำลายเกราะใช้ครั้งเดียว ฝันร้ายของศัตรูก็เริ่มขึ้นทันที ยังมีอีก อาวุธที่ตัดเหล็กได้เหมือนตัดเนย
Saw Launcher เมื่อเรายิงกระสุนเลื่อย มันจะหมุนเหมือนกังหัน หากศัตรูวิ่งหนีช้าสักนิด จะถูกทรมาน รู้สึกเหมือนมีมีดกรีดทะลุร่าง ในที่สุดเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธสุดเจ๋งที่รุนแรงนี้ Boxing Gun อุ้ย พวกศัตรูที่ชอบจับกลุ่มกันแบบนั้น พวกเขาคงไม่เข้าใจ วิธีการทำงานของปืนนี้ที่ลองดูที่นี่ เอ๊ะ ฉันชกเพียงครั้งเดียวก็ล้มลง ฉันเพิ่งเริ่มต้น ฮ่าฮ่าขอคิดดูก่อน ในบรรดาอาวุธเหล่านี้จะต้องมีอาวุธที่ผบ.ชอบแน่นอน อย่าลังเลอีกต่อไป ต้องการเลือกหรือยัง ตามมาโคไปฆ่าศัตรูกันเถอะ
Mission complete!